สวัสดีค่ะ วันนี้คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็มีโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือโครงการ dental PSU internship ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่เปิดรับทันตแพทย์ที่เพิ่งสำเร็จการศึกษานะคะ มาฝึกปฏิบัติงานกันจริงๆ ณ โรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ทำไมถึงต้องเข้าร่วมโครงการนี้ วันนี้เรามาฟังเหตุผลดีๆ จากทันตแพทย์ที่ได้เข้าร่วมโครงการกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนรุ่นน้องนะครับที่จบใหม่ทุกคนนะครับที่สนใจในการทำงานคลินิก หรือว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยสนใจยังไม่มีความมั่นใจในการทำงานนะครับ ก็แนะนำนะครับมาฝึกงานที่โครงการนี้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเราจะได้รู้ในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ โดยที่โครงการนี้ครับมีทั้งอุปกรณ์เครื่องมือ แล้วก็มีอาจารย์ที่มากความสามารถคอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับ จะได้มีประสบการณ์ในการทำงานนะครับ
ตอนนี้ทำงานมาได้ 6 เดือนนิดๆนะคะหลักๆที่ รู้สึกว่าได้จริงๆเลยก็คือเป็น skill ความมั่นใจใน skill การทำฟันที่มากขึ้นนะคะจริงๆถ้าออกไปทำคลินิกเอกชนเต็มตัวเลยตั้งแต่แรกอาจจะไม่กล้าทำอย่างพวกงาน endo งานฟันปลอมที่มีความซับซ้อนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในคลินิกก็จะมีอาจารย์แบบเฉพาะทางแต่ละสาขาคอยให้คำแนะนำแต่ว่าเราก็จะคือเป็นคนลงมือทำเองแล้วก็เป็นคนที่แบบสามารถตัดสินใจได้เองด้วย
ก็ตอนเรียนก็คือได้ทำเคสทั้งการอุดฟันเคสฟันปลอมฟันครอบหรือว่าจริงๆรักษารากก็ทำ แล้วแต่ที่ก็บางที่ก็3บางที่ก็4บางที่ก็2ใช่ครับก็ถ้าใครสนใจก็คือมา ลงที่นี่ก่อนเราจะได้มีการเก็บสะสมประสบการณ์เพื่อจะสามารถทำคนไข้ได้ดีขึ้นทั้งเวลาแล้วก็การจัดการแล้วก็รวมถึงการพูดคุยกับคนไข้ครับ
โครงการ dental PSU internship นี้จะเริ่มเปิดประมาณเดือนมีนาคม พ.ศ. 2566 นี้นะคะ ทีมทันตแพทย์ และทีมงานจากคณะทันตแพทย์ พร้อมที่จะดูแลน้องๆค่ะ
ค่ะสำหรับทันตแพทย์นะคะที่สนใจอยากเข้าร่วมโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามข่าวสารการรับสมัครได้ที่เว็บไซต์ www.dent.psu.ac.th หรือว่าจะเป็น Facebook คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ